อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มี
คุณแม่แย้มแสงสว่างเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นบุตรนายช้อยและนางหุ่น เปรมแก้ว มีพี่น้องสี่คน นางยิ้มพูลสวัสดิ์ถึงแก่กรรม นายบุญส่งอุดมสันต์ถึงแก่กรรม คุณแม่แย้มแสงสว่างผู้วายชน และนางเจืองเปรมแก้ว โดยการชักชวนของพี่สาวนางยิ้มพูลสวัสดิ์เข้ามากรุงเทพตั้งแต่อายุน้อยๆ จนได้พบและสมรสกับเรือโทประกอบแสงสว่าง มีบุตรธิดารวมเก้าคนประกอบด้วย พระประกิตกิติปาโลเกษียณงานจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียว นางกัลยาทองอยู่ เกษียณงานจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายประยุทธ์แสงสว่างถึงแก่กรรม นายวัลลภแสงสว่างเกษียณงานจากกรมสรรพาวุธทหารบก นางภควดีบุญกอบวิจารณ์ เกษียณงานจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง นางพรพันธ์ตะวิภา เกษียณงานจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เรือเอกสุรทินแสงสว่าง ผู้บังคับกองร้อยรักษาความปลอดภัย ฐานทัพเรือสัตหีบ นางสาวบุญยรัตน์แสงสว่าง ประกอบธุรกิจส่วนตัว และนางสาวกรุณรัตน์แสงสว่าง ผู้จัดการบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัด คุณแม่แย้มเป็นคนอารมณ์ดีอยู่เสมอ เป็นคุณแม่คุณย่าและคุณยายที่เป็นที่รักของลูกหลาน ให้ความรักความอบอุ่น แม้ในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านเป็นคนที่อดทนและเข้มแข็ง ในวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี และสิ้นลมอย่างสงบ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที สิริอายุรวม เก้าสิบสาม ปี ลูกเก้าคนแม่เลี้ยงได้ให้ความรัก อยู่เป็นหลักเป็นมิ่งขวัญไม่หวั่นไหว เมื่อยามทุกข์ยามเศร้าแม่เข้าใจ ดุจร่มไทรแผ่ใบปรกอบอุ่นจัง ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งแม่ให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร ด้วยความรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ลูกหลานเหลน คุณแม่แย้มแสงสว่าง
แต่หลังยังนอนเป เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน